งานนิทรรศการดราก้อนบอลที่จัดครั้งแรกในประเทศไทย จะเป็นยังไงไปฟังกัน สวัสดีครับ ผม DGWolf หรือ Fluke นั่นเอง วันนี้จะพาทุกคนไปชมงาน DragonBall HEROES RISE AsiaTour in Thailand ที่ไอคอนสยาม Attraction Hall ชั้น 6 ซึ่งผมเพิ่งไปมาเมื่อวันเสาร์ที่ 2 สิงหานี้เอง พอดีเพิ่งทำคลิปเสร็จวันนี้อ่ะ งานนี้เป็นงานนิทรรศการที่แฟนดราก้อนบอลห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมันมีโมเดลตัวละครที่เขายกมาแบบขนาดเท่าคนจริงๆเลยอ่ะ ได้ไปถ่ายรูปกันฟินแน่นอน เริ่มต้นในงานนะครับ เขาจะแบ่งเป็นโซนโซนห้องห้องๆเขาจะจัดตามลำดับตั้งแต่เนื้อเรื่องดราก้อนบอลภาคเด็กจนถึงภาคซูเปอร์เลย ภาคเด็กนะครับ ก็จะเจอตั้งแต่บูมาจนไปถึงพิคโคโลจนถึงศึกจริงเจ้ายุทธภพเลย ส่วนภาค Z นะครับ จะสู้ตั้งแต่ราดิสเบจิต้า ฟรีเซอร์ เซล จนถึงจอมมารบูเลย แล้วสุดท้ายก็ภาคซูเปอร์ ซึ่งอันนี้ที่เขาจะทำสั้นไปหน่อย เขาข้ามช่วงท่านบิวไปเลย ข้ามฟรีเซอร์ไปเลย ตัดมาแบบภาคโกคูแบ็ก และเข้าสู่ช่วงศึกประชันพลังเลย แล้วตอนท้ายก็จะมี part ของ The Movie ด้วย ก็จะเป็น movie ทั้งภาคโบลี่แล้วก็ภาคซูเปอร์ฮีโร่ นอกจากจะมีโมเดลตัวละครแล้ว ยังมีอุปกรณ์ต่างๆ ในเนื้อเรื่องที่ออกมาใช้ขนาดไซส์จริงๆ ให้ชมกันด้วย เช่นสเคาเตอร์โปตาล่าปุ่มเลขขั้นเซนโออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นขนาดจริงๆของมันเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คืองานนี้จะมีมินิเกมตามล่าดราก้อนบอลด้วยนะครับ เขาจะให้เราโหลดแอปไว้ แล้วเดินหาดราก้อนบอลตามจุดต่างๆ บางจุดก็ต้องเล่น interactive หรือว่ามินิเกม บางจุดก็แค่สแกนเฉยๆ ก็ได้ดราก้อนบอลมาแล้ว ตัวแอปเข้าใจง่ายครับผม มีตอนหนึ่งที่ผมเกือบพลาดดราก้อนบอลไปลูกหนึ่ง ผมดูในแอปมันอยู่ด่านจอมมารบู ผมเลยเดินกลับไปเก็บ เพราะถ้าไม่ครบเนี่ยก็จะไม่ได้โปสเตอร์เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาโปสเตอร์ที่เขาแจกนะครับ มีดราก้อนบอลทุกภาคเลย แค่เรารวบรวมให้ครบ 7 ลูกในแอป ก็ได้กลับบ้านไปเลย ต่อมานะครับ ตลอดเส้นทางก็จะมีมินิเกมให้เราเล่น เช่นยิงพลังคลื่นเต่า ท่าคลื่นสะกดมารท่าฟิวชั่น โพสท่ากีดิว แล้วก็ต่อสู้กับเซลจูเนียร์ครับ ซึ่งบอกเมื่อกี้ว่ามันจะมี interactive ให้เล่นก็จะคืออันนี้นี่แหละครับ ซึ่งได้เล่นเนี่ยสนุกมากเลยครับ แต่ก็ไม่แอบขัดใจเล็กน้อยตรงที่บางทีเซ็นเซอร์มันตามไม่ทันเราอะเช่นท่าฟิวชั่นนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนดราก้อนบอลที่ทำท่าฟิวชั่นได้อย่างเป๊ะๆเลยอะเร็วเหมือนในอนิเมะเป๊ะ เซ็นเซอร์กลับจับไม่ทัน มันก็เลยขึ้น miss ที่แปลว่าพลาดไปเลย ส่วนท่าอื่นๆก็พอๆกันครับ ต้องขยับมือช้าลงนิดนึง แต่รวมๆแล้วสนุกจริงครับ ได้ทำท่าในดราก้อนบอลนี่เป็นอะไรที่อินมากๆเลย โซนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโซนขายของ มีตั้งแต่ figure หมอน ตุ๊กตา เสื้อ กางเกง มียังรองเท้าแล้วก็อุปกรณ์ตีแบต สมุดจด การ์ดโป๊กเกอร์กาชาปอง ผมไม่ได้ถ่ายรูปโซนนี้มาขออภัยด้วย แต่บอกก่อนเลยว่าถ้าคุณจะมาซื้อของอ่ะ คุณเอาเงินมาแค่1,000อะไม่พอแน่ๆครับ อาจจะซื้อได้ แต่อาจจะซื้อได้แค่อย่างเดียว ราคาขั้นต่ำนะครับ อย่างน้อยคือ 500 บาท แต่ว่าราคาส่วนมากอ่ะ จะราคา 199 ขึ้นทั้งนั้นเลยครับผม จะมีสินค้าจากญี่ปุ่นมามากมายเลยครับ แต่โมเดล figure นะครับ ราคาจะถูกกว่าราคาห้างข้างล่างด้วยนะครับ บางอันก็จะถูกกว่าหลักสิบบางอันก็จะถูกกว่าหลักร้อย แล้วแต่ของครับผมพอดีผมได้ไปดูสังเกตข้างล่างห้างดูว่าราคามันต่างกันเท่าไหร่ก็ประมาณเมื่อกี้แหละครับ ถ้าถามว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> ผมไม่ได้พกเงินไปเยอะอะคาดไม่ถึงว่าราคาจะสูงขนาดนี้ สิ่งที่ผมได้มานะครับ ผมได้สุ่มกาชาปองดราก้อนบอลโดคังครับผม ซึ่งผมได้โกจิต้าบูมาเป็นแบบนี้เลย ตอนแรกเห็นในรูปนึกว่าจะอันใหญ่ พอกดออกมาเหลืออันนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรก็สวยดี แล้วอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการ์ดโป๊กเกอร์ครับผม จริงๆแล้วผมเล่นการ์ดโป๊กเกอร์หรือไพ่ป๊อกเด้งอะไรอย่างนี้ไม่เป็นเลยนะทำไมผมถึงซื้อเหรอ อย่างแรกเลยนะครับคือการ์ดมันสวยมาก เขาไม่ตัวอย่างให้ดูการ์ดมันเป็นฟอยล์ที่แบบสวยมากเลยอะอีกอย่างนะครับคือผมเดาว่ามันน่าจะมีเบอร์กาโมหมาป่าที่ผมชอบอยู่ในนี้ <laughs> ก็เลยซื้อมาเอาจริงๆจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูนะฮะว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่า ผมก็จะทำคลิปเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างในคลิปต่อไป รู้ไหมว่าการ์ดโป๊กเกอร์นี้ราคาเท่าไหร่ราคา 699 บาท กล่องแค่เนี้ย แต่ว่ามันสวยจริงนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะฮะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมซื้อมามีแค่นี้นะครับ ถ้ารู้ว่าราคาจะสูงขนาดนี้ก็คงจะเก็บเงินเยอะๆแล้วมา <laughs> บัตรเข้าชมจะมีทั้งหมด 5 แบบนะครับ ได้แก่ 1. บัตรธรรมดา ราคา 550 บาท ซึ่งราคานี้คือจะสามารถเข้าได้แค่วันจันทร์ถึงศุกร์ครับผม แบบที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นบัตรที่สามารถเข้าได้ทุกวันเลย รวมเสาร์อาทิตย์ด้วย จะราคา 650 บาท แบบที่ 3 นะครับ ก็คือแบบพรีเมียมเซต A ก็จะมีแก้วน้ำลายพิเศษ เป็นแบบสุ่มนะครับ มีทั้งหมด 7 ลาย มี secret 1 จะมีลายโกคู เทพเจ้ามังกร เบจิต้า จามอนบู โกฮัง ซาตาน และผมเองก็ไม่รู้ว่า secret มันเป็นลายอะไร <laughs> ซึ่งตั๋วได้แถมแก้วนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 850 บาท ส่วนแบบที่ 4 นะครับ ก็คือพรีเมียมเซต B จะได้จิ๊กซอว์พิเศษด้วย เป็นลายดราก้อนบอลช่วงศึกประชันพลัง ที่เป็นจักรวาลที่ 7 สู้กับจักรวาลที่ 11 ราคาอยู่ที่ 1,110 บาท และสุดท้ายนะครับ เป็นบัตรพิเศษสำหรับผู้พิการเด็กหรือผู้สูงอายุ ราคาจะอยู่ที่ 400 บาทครับผมก็ได้เข้างานปกติเฉยๆ ไม่มีอะไรแถม งานนี้นะครับจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นะครับ ส่วนตัวผมซื้อแบบพรีเมียมเซต B ครับ ก็ได้จิ๊กซอว์มากล่องประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้านั่งต่อแล้วขนาดมันจะใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวผมต่อแล้วจะมาบอกนะครับ ถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยอยากให้ไปกับเพื่อนจะสนุกกว่าครับ แนะนำให้ไป 2-5 คนครับผม เพราะว่าไอ interactive หรือมินิเกมที่ให้เราเล่น มันจะมีท่าฟิวชั่นที่เล่นได้ 2 คน หรือสู้กับเซลจูเนียก็เล่นได้ 2 คนเหมือนกัน หรือว่าทำท่า pose คีนิวมันจะมีทั้งหมด 5 ตัว ถ้าได้ทำท่านี้กับเพื่อนๆนะ5คนเลยก็จะแบบโคตรเจ๋ง แต่ผมไปกับเพื่อนแค่2คนครับ เลยโพสท่าได้แค่2ตัวผมทำท่าปาตะ แต่คิวเกือบกินนะ <laughs> ส่วนเพื่อนผมทำท่าจี๊ดครับ ไปคนเดียวก็ไปได้แหละครับ ถึงผมจะบอกว่ามีมินิเกมให้เราเล่นหลายคน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเล่นได้คนเดียวได้เหมือนกัน แค่เล่นกับเพื่อนมันจะอินกว่าเฉยๆครับ หรือบางทีเราอาจจะได้เล่นกับคนแปลกหน้าก็ได้อะไรประมาณเนี้ย เกือบทุกโซนนะครับ ในงานจะถ่ายรูปได้เกือบหมดเลย ยกเว้นบางจุดเช่นโซนวิดีโอนะครับ จะเป็นแบบว่าโซนที่จะเป็นเปิดพวกเพลงเปิดอนิเมะหรือฉากสำคัญในอนิเมะอะไรเงี้ยคือห้ามถ่ายครับผม มันจะมีป้ายเตือนไว้อยู่ ทีมงานก็แนะนำได้ดีมากไปกันเองมากเลยครับ โดยรวมแล้วงานนี้สนุกมากเลยครับ โดยเฉพาะแฟนดราก้อนบอลเนี่ยจะอินสุดๆไปเลย ได้เจอโมเดลตัวเบ้อเริ่ม ได้ทำท่าตามในเนื้อเรื่อง แล้วได้ของสะสมอีกด้วยอ่ะ ใครที่สนใจไม่ต้องเป็นแฟนดราก้อนบอลก็ไปได้นะครับ มีให้เดินดูถ่ายรูปเล่น interactive ได้เพลินๆครับผม ถ้าว่างก็แนะนำให้ลองไปดูนะครับ งานจัดตั้งแต่วันนี้จนถึง 19 ตุลาที่ไอคอนสยามชั้น 6 นะครับ ถ้าใครเคยไปมาแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง คิดว่าคุ้มไหมสนุกตรงไหนที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์และแชร์กันได้ในข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมก็จะมาเปิดกล่องไอจิ๊กซอว์กับการ์ดโป๊กเกอร์ ก็หวังว่าด้านในจะมีการ์ดเบอร์กาโมหมาป่าที่ผมชอบนะ ก็ไปรอดูกันว่าจะมีหรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสมาชิกในช่องผม ขอบคุณมากๆนะครับที่สมัครเข้ามา ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ